มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาติดตามค่ะสำหรับสาวซูซี่หลายท่านคงจะรู้จักกันดี พาไปเปิดคฤหาสน์สุดหรูหลังแยกทางกับพระเอกรุ่นใหญ่ค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะคะ สวยยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณซูซี่เองจะอายุเท่าไหร่หลังจากที่แยกทางจากพระเอกดังนะคะ ก็ขอคืนสมบัติกว่า 30 ล้านค่ะ ซึ่งตอนนี้เองก็กำลังมีหนุ่มใหม่ที่คอยมาดูแลหัวใจ ซึ่งบอกว่าน่าอิจฉาและก็น่ารักจริงๆแล้วค่ะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับคุณซูซี่ด้วยค่ะ